นี่ชื่อเขานี่ชื่อเขานี่ชื่อหมิวนี่ชื่อเขานี่เด็ก
สวัสดีค่ะ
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 แม่ตัวนี้
สวัสดี
ค่ะ
เธอชื่ออะไรเหรอ
ชื่อมิว
ฉันชื่อ Mint นะ
ค่ะ
ตอนนี้เราจะไปไหนกันดีนะ
ไปว่ายน้ำกันล่ะ
ไปว่ายน้ำที่ไหนอ่ะ
นู่นไง
ฉันชอบพี่โบรสอ่ะ แล้วเธอล่ะ
พี่เบิร์ดอยู่นั่น
แล้วเธอล่ะ
ฉันก็ชอบคนนี้คนนี้ค่ะ
แล้วเพื่อนๆเราจะมาวันไหนอ่ะ เราไปเที่ยวกันไหม
ไปค่ะ
มาสิ เราไปเต้นกัน
เต๋อ
นาดีนาดีนานาดีนาดีนาดีนานาดีนาดีนาดีนา
เก็บแล้วไปที่ไหนกันเล่น
พรุ่งนี้ก็เช้าแล้วนะ เราจะไปช้อปปิ้งกันโอเคปะ
เย้ค่ะ
จ้ะ
จังมือกัน
ติวติวติวจ๋า
เท่าไหร่อ่ะ
ไปเปิดประตูให้คุณย่าหน่อยสิ
ค่ะ
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย